เก้เปิดไวๆดิกี้วันจันทร์เรามีทำประกวดแล้ว
เออ นี่ไงส่วนผสมเขาก็บอกอยู่หุยนี่เขาเริ่มได้ที่แล้ว
แข็งตัวเร็วเนาะ
ใช่เพราะว่าใส่แค่ครึ่งช้อนนะครับสลามเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้ว
นี่นะคะนี่
ที่สำคัญตังจ่ายด้วยผม support ออกไปก่อนแล้ว
ก็เก็บที่พุกกี้ดิฉันไม่ได้สั่ง ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียง
ไหนแพรทำไงท่านผู้ชมรอดูอยู่
เดี๋ยวดิ นี่ไง
กี้ถ้าเราเข้าใจสายน้ำไปยืนตรงนั้นก็จะไม่เปียก
เอ็งก็ไปสิ
เห็นไหมมันไม่เปียก
ไม่ว่าจะยืนอยู่บนตอไม้ก็สามารถแผ่สลามเล่นได้
ใช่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 
กิจการอ้วนผอมเซอร์วิสกำไรดีนะช่วงเนี้ย
เป็นเพราะผมเป็นเพราะผม
เออ ก็มีส่วนเพราะนายส่งของเร็ว
เฮ้ยอ้วนมีออเดอร์มาอีกแล้ว
แจ๋วดีอย่างนั้น ลูกค้าเขาอยากได้อะไร
กาว
กาว
สีกากเพชรกีซาลีนบอแรกคิเล
หมดยัง
ยังไม้พายกับถ้วยพลาสติกอันใหญ่
โอเค เฮ้ยชายมันเหมือนอุปกรณ์ทำสลามเลยอะ
ไม่รู้ดิเฮ้ยเราเป็นคนขายอย่าไปยุ่งเรื่องลูกค้าดิ
เออดีไปเอาไปซื้อดิ
เราจะจดทำไมอ่ะเอาโทรศัพท์ไปบอกที่ร้านก็ได้
โอ้ยไม่ต้องยุ่งสักเรื่องได้ไหม ไปแล้วชายสิ
ผมชายกายผมไม่ได้ขายบะหมี่
จากที่พิจารณาดูแล้วมันคือกล้วยน้ำว้าโธ่กล้วยหอมเอ้าดูผิดไปนิดนึงเหรอเนี่ยที่เขายังเขียวอยู่เพราะยังไม่สุก
รู้แล้วถ้าจะไม่รู้ก็ตัวเนี้ยแหละ
ใช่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 จะไม่รู้ได้ยังไงตอนสุกมันจะเป็นสีส้มเหมือนเสื้อดิฉัน
โอ้ยสีเหลือง
อ้าวเหรอ อ๋อสงสัยจำผิดอะดิไปจำมะม่วง
มะม่วงสุกก็สีเหลือง
โง่แล้วอวดฉลาดมะละกอสุกเป็นสีส้มแล้วก็สีเหลือง
ฟังมันไว้
ไม่ฟังค่ะไม่ฟัง
คุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยหนูนิดไหวสวยเหลือเกิน
นัดเองต้องย่อนะ
ย่อค่ะย่อพอยัง
ประชดประชดเก่งคุณย่าค่ะเรียกล้อประชด
ขี้ฟ้องลูกช่างฟ้อง
แม่ค่ะไม่ได้เป็นช่างฟ้องเขาเป็นช่างเย็บผ้าอยากให้เองเข้าใจไว้นิดนึง
อ้าวหนูนั้นเข้าใจผิดหรือ
เด็กกี้ชีวิตคนเราก็เหมือนกับสายน้ำนะมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลง
เอ๊ะตบข้าทำไมอะ
ก็เตือนให้เองได้รู้ไงก็เหมือนกับสายน้ำที่ไม่ไหลย้อนกลับ
ไม่เข้ากันเลย
มันคือสปริงเกอร์เว้ยไม่ใช่สายน้ำนอนเองไม่เข้าใจปรัชญาชีวิตต้องเงียบ กี้ถ้าเราเข้าใจสายน้ำไปยืนตรงนั้นก็จะไม่เปียก
เองก็ไปสิ
เห็นไหมมันไม่เปียก
เยี่ยมโลมไปยืนแกล้งบ้าอะไรตรงนั้นน่ะ
วันนี้เรามีนัดหัดทำสลามกันไม่ใช่หรอ
เออ เห็นปุกกี้มันจะสั่งของไว้อะ
ฟรีชะ
แน่นอน
จำไว้นะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกับสายน้ำ
เข้าใจอยู่
แล้วพูดทำไม
จะซ้อมหัดทำสลามเนี่ย
ที่โรงเรียนเขามีประกวด
มาชวนดูบ้าดูบอแหละ
บัวนะเขามีสี่เหล่า แต่เองอะบัวใต้น้ำ
เออค่ะ บัวใต้ปล่องภูเขาไฟ ไปละ
นั่งตากแดดไปคนเดียวเลยนะ อ้าว จำไว้นะคะท่านผู้ชม ชีวิตคนเราก็เหมือนกับสายน้ำอย่าไปทำอะไรที่ไม่มีประโยชน์
เฮ้ย มาได้แล้ว
น้องเป็ดนั่งกินหญ้าจนอิ่มแล้วเนี่ย
พูดอะไรคนนะไม่ใช่กระรอก
จะคิดแบบนั้นก็ตามใจ
หมดจากตัวนู้นมาเจอสองตัวนี้
เก้เปิดไวๆดิกี้ วันจันทร์เรามีทำประกวดแล้ว
เออ หาอยู่เนี่ย ช่องเนี้ยเด่นเกิน ดูอย่างลี่กับโรดี้ไม่เห็นพูดอะไรเลย
มันจะไปพูดอะไรได้ล่ะ มันหลับอยู่อะ
ตัวอะไรก่อนอะไรค่ะ
เอาตอนไหนดีอ่ะเขามีพึบพลับพึบพลับไปหมดป่าใหม่กับแม่ติ๊กอ่ะ เอาสูตรอะไรดีอ่ะ
สูตรที่มันน่ากินน่ากินอ่ะกี้
งั้นเอาสูตรมัชเมลโล่แล้วกัน เปิดเลยนะ
เปิดเลยดิ จะร้อยลุงมาตัดริบบิ้นเหรอ
เออ เกมนี้กี้ชอบเล่น
โอ้ย
สวัสดีครับ
พบกับ TinTin Channel นะคะ วันนี้แม่ติ๊ก
ป๋าใหม่
ค่ะพบกับพวกเราได้ในช่วง
สลามตามใจ
หูยท่าคนน่ารักจริงๆอ่ะ ไหนกลับไปดูอีกทีดิ
วันนี้แม่ติ๊ก
ป๋าใหม่
ค่ะพบกับพวกเราได้ในช่วง
สลามตามใจ
อุ้ยดูแล้วเขินอ่ะนางดักทำดิ
สลามตามใจ
อุ้ย
ตามใจ
โอ้ย
ชอบดูมาก
เออ นี่ไงส่วนผสมเขาก็บอกอยู่ แต่เออค่าสั่งก้าวขุนมาดิ
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ทำได้
อย่าหยุดบ่อยดิกำลังดู
อุ้ยแต่ข้าเตรียมกิสลินบอแหลกอ่ะ
เออเขาก็มี
อุ้ยแล้วข้าก็เตรียมคิเลอีด้วยอ่ะ
เออมันทำได้ตั้งหลายสูตร
พี่สองคนนี้เขาน่ารักจังเลยอ่ะ
เออเขาก็น่ารักอยู่
น้ำใสนะครับ
ค่ะ
ครีมอาบน้ำวันนี้น้องแพรบอกให้เป็นของบีไนท์นะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาพูดถึงนอนแพรอะเอ็งบอกสูตรเขาไปเหรอ เออ น่าจะเคยบอก
หุยนี่เขาเริ่มได้ที่แล้ว
จะแข็งตัวเร็วเนาะ
ใช่เพราะว่าใส่แค่ครึ่งช้อนนะครับสลามเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะ
นี่นะคะนี่
นวดเสร็จแล้วไงต่ออ่ะ
ลี่รส
ว้าว
ยืนเลย
เฮ้ยกี้อยากได้แบบนี้อ่ะ
เออ เดี๋ยวทำให้
นี่เป็นก้อนของแม่ติ๊กนะ
พอพอพอไม่ต้องดูแล้วป้าป้ากี้สั่งของไว้ที่ไหน
ห้องชาย
ป้าป้ารู้แล้ว
ยังไม่ทันดูจบเลย
เออข้ารู้แล้ว
ไม่พร้อมหูฟังพร้อมเตรียมเล่น
แม่เจ้านี่คิดว่าเป็นบ้านตัวเอง
เดี๋ยวก่อนนะชายทำไมเอาของมาส่งที่เนี่ย
ปุกกี้มันสั่ง
เอ้ากี้เองเหรอ
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ ฝึกทำไว้วันจันทร์มีประกวด
ใช่ทำเป็นยัง
คุณถามใคร
เอ้าก็ถามคุณน่ะ
เป็นดิไม่เป็นจะนั่งตรงเนี้ยเหรอ
ยายของครบปะ
ดูมันดูมันไม่ได้สั่งแต่แสลงเข้าก่อน
หมดหน้าที่ก็หลบไปดีพี่นิดจะรีวิน
รีวิว
เรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์วันนี้ก็จะมี 9 TOA และคิราอิ
ดูมันทำเป็นคล่อง
มันก็คล่องกว่าเองอะ
จริงจริง
เฮ้ยข้าก็ทำได้
นิสเราเป็นคนสั่งของ
เงียบไปเลยปุกกี้ไม่เป็นก็อยู่เฉย
ที่สำคัญตังจ่ายด้วยผม support ออกไปก่อนแล้ว
ๆก็เก็บที่ปุกกี้ดิฉันไม่ได้สั่ง ท่านผู้ชมอาจจะรำคาญ เห็บหมัดปลวก แต่ไม่เป็นไรเรามารีวิวกันต่อ อุปกรณ์ต่อไปคือ น้ำยาทำสลาม อัตราส่วน1:3 กลีเซอรีน 1 น้ำ 3 โอเค ไม่ได้ถามพวกเองโรชั่นเพื่อความชุ่มชื่นและสลามจะได้ไม่ติดมือ กากเพชรชอบสีไหนก็ใส่เลย ตามด้วยสีผสมอาหารปลอดภัย ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ คือชามพลาสติกและไม้พาย เอาไว้มนุษย์หรือคน <laughs> ทำเสร็จแล้วเราก็จะมีที่พักคือถ้วยพลาสติกชอบขนาดไหนก็เลือกเอาเลย
โอ้ยคนดูว่ากดข้ามตั้งแต่ที่เองพูดแล้ว
เริ่มทำเลยดี
นิสกี้จ่ายเงิน
Shut up โอเค
step ที่ 1 เทกาวลงปุย ตามด้วยสีสูตรของพี่นิดใส่ลงไปพอก้อมแก้ม ตามด้วยกากหมู ไม่ใช่กากเพชร ถูกแล้ว สีชมพูตัดด้วยกากเพชรสีส้มมันช่างเข้ากันเข้ากัน อย่าโหฮาปาจิงโกะเดี๋ยวไม่ทำให้ดูนะเด็กๆ ตามด้วยโรชั่น ก็ตามน้ำไปบีบไป3กระแตง ส่วนผสมเริ่มเยอะแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมนุษย์กัน
คน
คนให้เข้ากันจากน้อยก่อนใส่คิเลอี สลามจะนัวหรือไม่นัวอยู่ที่การคน
หนูขอเข้ากล้องนะพี่นิดหนูอยากดัง หนูอยากดัง
เข้ามาเข้ามา ดูนะนอนนอน
โห พี่นิดรีวิวดีเกิน
ใครๆเขาก็พูดอย่างนั้น หลังจากที่เริ่มเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่คิระอิลงไป 4-5 กระแตงหรือ 4-5 กดนั่นเอง
พี่สาวคือกระแต่งมันคืออย่างอ่ะ
จำนวนครั้งที่กดลงไปนั่นแหละภาษาวัยรุ่น หลังจากนั้นเราจะคนอย่างไม่หยุดยั้งด้วยความเร็วสูง นี่มันเริ่มตึงแล้วใช่ไหม ขั้นตอนนี้สำคัญใส่น้ำยาทำสลามลงไป ใส่น้ำยาทำสลามลงไป ถ้ามันแข็งอ่ะเดี๋ยวมันจะแก้ยาก
ค่ะพี่สาว
เริ่มตึงหนืดแล้วมันจะตะแนว
มันคืออะไรคะพี่สาว
หมายถึงสลามเริ่มจับตัวเป็นก้อน
ฉันจ่ายตังค์
โอ้ยรู้แล้วจะพูดอะไรนักหนาคนดูเขารำคาญ
อยากทำมั่งอะโล คิดว่านางเป็ดมันจะยอมให้เราทำเหรอ
ค่อยๆเติมน้ำยานะคะน้อนๆถ้าแข็งตัวมันจะแก้ยาก
แล้วแบบนี้เขาเรียกจับตัวหรือยังคะ
จะไปจับเขาทำไมล่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
มุกพี่สาวนี่แพรวๆนะคะเนี่ย
ไม่ได้ใส่มุกใส่กากเพชร
วันนี้ผมไม่ได้ค่อยพูดอะไรเลย
ก็ดีแล้วไงจะได้ไม่ต้องเจ็บคอ
หลังจากนั้นเราต้องนวด
ต้องใช้ยาสระไหม
ไม่ได้หมายถึงครีมนวดกับยาสระผม
โอ้จะโดนหน้าแล้วเนี่ย
เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นมานวด
ดูนะนอนๆความยืด โอ้โห นวดแรงๆหน่อย
เก็บให้เบิร์ดเก็บให้เบิร์ดในชาม เดี๋ยวเราจะออกไปยืดข้างนอกกัน
ไหนไม้พายด้วยดิ
เค ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียง
ไหนแพรทำไงท่านผู้ชมรอดูอยู่
เดี๋ยวดิ นี่ไง เฮ้ย พวกคุณอย่านั่งงงดิ ช่วยกันดึงข้างๆเร็ว ดึงข้างๆนะ จะได้กว้างๆ โอเค
จิ้มฟินโชว์อีกครั้งดูสิ
ลาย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 ตากล้องจอดีๆนะ
โอ้มันแผลได้นานมากเลยอะ
อีกนานไหม
นาน
จะโดนหน้าค่ะไอ้เก้
โอ้ยอีกนานไหมจะออกไปได้ข้างนอกแล้วเนี่ย เอาใส่กระปุกมา เด็กคนนี้นี่ไม่รู้เรื่อง ป้าไปเล่นข้างนอก จิ้มฟินโชว์ไปทีตอนอยู่ในกระปุก
เฮ้ยวันนี้เรายังไม่ค่อยพูดเลย
ของพวกเองอะเทปหน้าวันนี้ซีนพี่
อ๋อโอเคโอเค
แล้วเราสองคนอะ
นั่งเล่นเกมไปอ้วนไม่ต้องซุยอะ
เออดี
การเปิดตัวแบบ Grand Opening Mrs. Slime พร้อมไหม Children โอเคเงียบถือว่าพร้อม
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ต้องยกให้เขา วันนี้เป็นวันของเขา ลี่มันทำไม่เหมือน กี้ทำเด้
ต้องยกให้เขาเป็นสิ่งของเขา
พอจะยัง
แปรขบวนตามพี่มาน้องๆ เล่นสลามนั้นทำได้หลายวิธีไม่ว่าจะสไลด์ลงมา สไลด์ลงมาแล้วก็เล่นก็จิ้มฟินอยู่
ใช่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 
หรือนั่งเล่นชิงช้าอยู่ก็ยืดตึงขึ้นมาได้
ใช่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 
ไม่ว่าจะยืนอยู่บนตอไม้ก็สามารถแผ่สลามเล่นได้
ใช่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 
หรือจะต่อเป็นแถวดูความยาวของสลามก็ทำได้
ใช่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 
แต่วิธีนี้ยังไม่ค่อย work แบบนี้ดีกว่า
หรือจะเล่นสลามให้เป็ดดูก็ยังทำได้
เดี๋ยวไก่ดูไม่ชัดเดี๋ยวแผ่อีกที
ใช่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 
เห็นชัดแล้วนะ เออชัดชัดโอเคโอเค
สนุกไหมครับซีรีส์เพื่อนตอน
เพื่อนหัดทำสลาม
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ปุกกี้ดูตัวอย่างคลิปชื่อว่าอะไร
นางเป็ดทำดีมากเนื้อดีดีอุ้ยเดี๋ยวมันติดหัวฉัน
หัวเธอไม่ใช่หัวฉัน
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ